สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เอลลี่ก็จะมาแอบหนีออกจากบ้านคุณยายใจร้ายเฮ้ยนี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหตอนนี้คุณยายกำลังหลับอยู่อ่าฉันกำลังหลับฝันดีสบายสบายเลยเฮ้ยคุณยายถอดฟันปลอมไว้ตรงนี้ด้วยโอ้โหคนน่ากลัวเลยมาพี่เอลลี่ขอหนีก่อนดีกว่าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามโดนเลโก้เหรอโอ้ my god โอ้ยห้ามโดนเลโก้แล้วครับมาพี่เอลลี่ขอหนีก่อนดีกว่าเอ้ยวิ่งเลยพวกเรา เอ้ยเพื่อนฟันคุณยายเต็มไปหมดเลยที่แห่งนี้โอ้ยมีแต่ฟันคุณยายนะครับอุ้ยเอาไว้ที่นี่หมดเลยอ่ะเอ้ยอันนี้คืออะไรกับดักหนูนะครับเอ๊ะห้ามเหยียบนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยห้ามเหยียบห้ามโดนห้ามโดนอ่าเปิดประตูเปิดประตูอันนี้ก็คือเป็นเชือกนะครับอู้เชือกเยอะมากๆเลยอันนี้กระโดดอ่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรเอ่ยอย่าบอกนะว่าคุณยายตามเรามาใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่มีถังแก๊สระเบิดด้วยนะครับทุกคนเอ๊ะว่าแต่มีขนมคุกกี้ด้วยพี่เอลลี่ขอกินแล้วกันอ่าอร่อยจังเลยเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยพี่เอลลี่เมื่อกี้โดนระเบิดเหรอโอ้ยโดนระเบิดนะครับเมื่อกี้เดินชนนิดเดียวเองนะครับโอ้โหระเบิดเลยอะถือว่าแรงมากๆเลยโอเคประตูเปิดแล้วนะครับมาต่อมากันเลยนะครับอ่านี่คือเป็นสนามหญ้านะครับที่บ้านของคุณยายใจร้ายโอ้โหเป็นเขาวงกตด้วยแล้วก็เดินตามเท้ามาเลยนะครับแล้วก็ไปตรงไหนเอ่ยแล้วก็มาตรงนี้อ่าเอ๊ะเจอขนมคุกกี้แล้วครับทุกคนนี่ไงพี่เอลลี่ขอกินก่อนละกันงำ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 โอเคต่อมาคืออะไรเนี่ยอุ้ยนี่คือหลุมมรณะเอ้ยเอ้ยอู้น่ากลัวมากๆเลยอะรีบวิ่งวิ่งด่วนเลยอะจึ๊บจึ๊บโอ้ยเอ้ยตรงนี้คือเฮ้ยหนามนะครับห้ามโดนห้ามโดนถ้าโดนแล้วก็โอ้ยไส้ทะลุแน่เลยและไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรเฮ้ยหมาเออช่วยด้วยคุณยายเลี้ยงหมาด้วย <laughs> ฉันคือหมาเฝ้าบ้านของคุณยายเองไงเออมาไปไปไกลเจ้าหมาเฮ้ยหมาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคนน่ารักเลยนะครับมันไม่ดูดูไม่น่ากลัวเอ้ยมีขนมคุกกี้ด้วยพี่เอลลี่ไม่เอาดีกว่าพี่เอลลี่ขอไปก่อนแล้วกันนะครับไม่เอาแล้วเดี๋ยวหมามันจะกัดเอ้ยเอ้าเฮ้ยอ๋อห้ามเดินโดนอันนี้ฮะทุกคนกากบาทโอ้โหมันเป็นกับดักของคุณยายโอ้ยตรงนี้น่ากลัวมากๆเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าต้องวิ่งหลบนะครับห้ามเหยียบห้ามเหยียบอ่าหลบไปก่อนหลบไปก่อนอ่ะจึ๊บอ่านี่ไงนี่ไงโอ้โหเออช่วยฉันด้วยตอนนี้เออจะไม่ผ่านตรงนี้เลยคุณยายเลี้ยงปลาไว้ด้วยเอ้ทุกคนมีปลาหรือปูปูนะครับทุกคนห้ามโดนนะครับปูปูโอเคโอเควิ่งไปเลยนะครับตรงนี้ล่ะคืออะไรกระโดดข้ามเราต้องกระโดดข้ามใช่ไหมชึบอ่าจริงด้วยนะครับอ่ะปีนต้นไม้ใช่ไหมเอาเอาคุกกี้หอ เป็นที่เก็บคุกกี้นะครับ แสดงว่าเราจะต้องปีนขึ้นตรงนี้แน่เลย อ่า นี่ไง ปีนขึ้นบันไดยักษ์ โอ้โห บันไดบ้านของคุณยายทำไมใหญ่จังเลย อ่ะ มีคนเอ้ยหล่นลงมาข้างล่างเอ้ยเอ้ยเอ้ยเด้ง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 โอ้ยเพื่อนของเรา โอ้โห โดนอันนี้งับขาดเลยนะครับทุกคน มันเด้งดึงเลย จึ๊บ จึ๊บ โอ้ทุกคน ตรงนี้มีลาวาด้วยนะครับ อ่า ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ลาวาร้อนๆเลย โอ้โห แถมมีลูกบอลยักษ์ด้วย จึ๊บ กระโดด กระโดดข้ามไปเลย เอ้ยพี่เอลลี่กระโดดไม่ถึง โอ้โห อีกนิดเดียวพี่เอลลี่ก็จะถึงแล้วนะครับ ฝั่งไหนอะฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค ฝั่งนี้นะครับ จึ๊บ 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 อ่า เมื่อกี้พี่เอลลี่กระโดดนิดเดียวจะถึงอยู่แล้ว อ่า แล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บ อ่า เอ๊ะ แล้วตรงนี้อะเราจะผ่านไปได้ไงครับทุกคน ตรงนี้เหยียบได้ไหมเนี่ย จึ๊บ เอ้า เหยียบไม่ได้ เอ๊ะ ว่าแต่เราจะผ่านยังไงครับตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ผ่านยังไงเอ่ย นี่ก็ไม่มีนะครับ อ๋อ ผ่านยังไงทุกคนมีใครรู้บ้าง อ๋อ รู้แล้ว ต้องเหยียบ กระโดดเหยียบตรงนี้แน่เลย ใช่ไหม ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม ชึบ อ่า จริงด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ อืดจึ๊บนี่ โอ้โห โคตรยากนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ลูกอุกกาบาตมาตรงนี้ด้วย แล้วพี่เอลลี่จะหลบตรงไหนนะเนี่ย เอ๊ะ วิ่ง วิ่ง วิ่งด่วนเลย วิ่ง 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 หาที่หลบ หาที่หลบ หาที่หลบด่วน เดี๋ยวผมนะมาผ่านหรือยัง ยังไม่ผ่านนะครับ ลูกบอลยักษ์ วิ่ง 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 อ่า มาตรงนี้ โอ้โห กับดัก เออ ที่ดักหนู เพียบเลยนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ พี่เอลลี่มองไม่เห็นทุกคน มืดมากตรงนี้ อ่า ผ่านมาได้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ เป็นสะพานก้อนหินนะครับ นี่ก้อนหินยักษ์ จึ๊บ จึ๊บ กระโดด แล้วก็มีก้อนหินตรงนี้ที่ขวางหน้าเราอยู่นะครับ แล้วก็ปีนขึ้นตรงนี้เลย อ่า แล้วก็มีเลื่อย โอ้โห มีเลื่อยดักด้วย เออ ไม้ ไม้ ไม้จะหักแล้วเนี่ย วิ่ง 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 โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น เอ้ย ทุกคนทำไมมันไกลจังเนี่ย พี่ลี่โดดกระโดดไม่ถึงนั่นเนี่ย ไกลจังเลย อ่ะ มาแล้ว มารับด้วย อ๋อ มีมารับด้วยนะครับ ตรงไหน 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 หยุดยัง ชึบ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ จึ๊บ อ่า ไปเลยจ้า ไปส่งหน่อย โอเค มีสะพานบันไดเลื่อนด้วยนะครับ นี่เลื่อนมาส่งเราตรงนี้ อ่ะ ไปเลย แล้วก็มีหนามอุ้ยเอ้ย คุณยายดักหนามด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห อืดเจิบเน่ ต่อมานะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ เป็นท้องเรือนะครับ ที่คว่ำอยู่ ชึบ แล้วก็ปีนบันได ชึบ โอเค แล้วก็ โอ้โห มีแผงลาวาตรงนี้ด้วย จึ๊บ นี่ ต้อง นี่แหละ ต้องวิ่งอ้อมนะครับทุกคน เอาจึ๊บ กระโดด เฮ้ย เกือบตกน้ำ จึ๊บ โอเค ต่อมานะครับ เราเจอบันไดแล้วทุกคน อยู่ด้านหน้าของเรานี่เลย เฮ้ย บันได ขึ้นบันไดด่วนเลย บันไดยักษ์ด้วยนะครับ โอ้โห บันไดใหญ่มากๆเลย อ่า ตอนนี้เราก็ออกมาจากห้องใต้ดินแล้วนะครับ แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ เจอรอยเท้าอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นทางออกของเรานะครับ แต่ว่าพี่เอลลี่เจอคุกกี้แล้วนะครับทุกคน อยู่ด้านหน้าเลย มีคุกกี้ด้วย เดี๋ยวพี่เอลลี่ขอไปกินคุกกี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปีนขึ้นไปด้านบนนะฮะ อ่า ขอกินกี้หน่อย เติมพลังแล้วตอนนี้พี่เอลลี่ได้เติมพลังโดยการกินคุกกี้แล้วก็ ปีนบันไดขึ้นไปเลย ปีนไปโอ้ยสั่นสั่นสั่นบันไดอะไรไม่ได้สั่นเอ้ยอ่าเอ้ยเฮ้ยคุณยายเราเราอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่คุณยายมาเลยตรงนี้ <laughs> ฉันมาด่าแกไงเอลลี่อยู่ตรงนี้กลับไปซะดีๆจะให้ฉันจับไปเป็นหรือว่าจับไปแบบตาย <laughs> ไม่คุณยายจะวิ่งมาจับเราแล้วทุกคนยิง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 เอ้ยเอ้ยใจเย็นคุณยายใจเย็นใจเย็นโอ้โหมาแล้วครับทุกคนไม่ไม่โอ้วิ่งเร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะคุณยายวิ่งเร็วจังโอ้โหหน้าตาน่ากลัวมากๆเลยเฮ้ยคุณยายวิ่งเร็วมากๆอ่ะยิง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 เออเอลลี่จะฝาไว้ก่อนเถอะเย้ พี่เอลลี่สามารถเอาชนะคุณยายได้แล้วนะครับแล้วก็มีประตูมาเปิดตรงนี้นะครับทุกคนเฮ้ยมีประตูมิติด้วยนะครับอ่านี่เลยนะครับยิงยิงเอ้ยยังยิงอยู่เหรอเนี่ยโอ้โหนี่คือครอบครัวของคุณยายนะครับ อยู่ตรงนี้เลยอ่ะเยอะมากๆเลยเนี่ยครอบครัวของคุณยายเอ้ยมีเด็กนี้ด้วยโอ้โหมีพระราชาด้วยครอบครัวของคุณยายมีแต่น่ากลัวทั้งนั้นเลยอ่ะแปลงร่างได้ไหม ไม่ได้นะครับเราไม่สามารถแปลงร่างได้ แต่ว่าเรามีของพิเศษนี่ไงวิ่งเร็วใช่ไหมเอาไม่ใช่ อ่าวิ่งเร็ว speed speed จุ๊บจุ๊บจุ๊บ speed speed สองร้อยเป็นไงโอ้โหพี่เอลลี่วิ่งเร็วมากๆนะครับคนในเอียกเบรกไม่อยู่โอ้โห วิ่งเร็วมากๆแล้วก็กระโดดนะครับมีกระโดดสูงด้วยอ่ะแล้วก็มีกระโดดสูงๆ speed สี่ร้อย speed หนึ่งล้านเลยเหรอโอ้ ไปก่อนโอ้เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ speed ล้านหนึ่งก็มีนะครับเอียกจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ใจเย็นใจเย็นแล้วก็มีกระโดดนะครับกระโดดกระโดดอ่ะโอเค กระโดดอ่ะกระโดดหน่อยอ่ะตื้อโอ้โหพี่เอลลี่สามารถกระโดดขึ้นเขาได้เลยครับไม่อ่ะตรงนี้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่กระโดดขึ้นเขาหน่อยอ่ะตื้อขึ้นได้ไหมขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ปีนต้นไม้หน่อยอ่ะตื้อเฮ้ยไปได้ด้วยนะครับทุกคนเอ้ยติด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 ชึบติดติดเอ้ยตรงนี้ติดนะครับอ่ะปีนใหม่ปีนใหม่กระโดดจืบเอ้ยติดต้นไม้ทุกคนเออโอ้โหนี่คือสนามเลยครับเนี่ยเป็นภูเขานะครับ กว้างมากๆเลยพี่เอลลี่สามารถวิ่งเล่นได้ด้วยนะครับตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวหล่นหล่นลงไปได้ไหม ชืบนี่คือหลังบ้านของคุณยายนะครับว้าวโอ้โหใหญ่มากๆเลยพี่เอลลี่ขอสำรวจหน่อยมีอะไรบ้างนี่มีปืนมีปืนพี่เอลลี่เอาปืนมาด้วยนะครับ โอ้ my god สนามหญ้าโคตรกว้างเลยนะครับทุกคนเฮ้ยไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับแต่ว่ามีภูเขาด้วยอ่ะทุกคนพี่เอลลี่ขอกระโดดขึ้นไปหน่อยขึ้นภูเขาได้ไหม ไม่ถึงภูเขานะครับอ่ะจึ๊บถึงตรงนี้แล้วก็กระโดดปีนใหม่ครั้งหนึ่งจึ๊บกระโดดกระโดดขึ้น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 เอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะเออติดติดเออกระโดดขึ้นหน่อยอ่ะตึ๊บขึ้นอีกรอบหนึ่งอ่านี่มีภูเขาหิมะด้วยนะครับตรงนู้นเลยอ่ะชื่อวิ่งแล้วก็กระโดดโอ้โห พี่เอลลี่ได้รับพลังวิเศษมา วิ่งเร็วมากๆเลยแล้วก็เตรียมพร้อม กระโดดโอ้โห โอ้ยมีพระจันทร์ด้วยนะครับข้างล่าง อ่าตึ๊บนี่เดี๋ยวพี่เอลลี่ขอวิ่งสำรวจหน่อยนะครับจึ๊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 บกระโดด โอ้ my god ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีภูเขานะครับภูเขาดิน ชึบนี่เอ้ยหมุนหมุนหมุนใจเย็นเพื่อนเอ้ยหมุนหมุนหมุนตื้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 นอ่ากระโดดกระโดด แล้วก็มีเกาะภูเขาใหญ่ตรงนู้นเลยเดี๋ยวพี่เอลลี่จะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบนนู้นไหมมียักษ์ไหมเอ่ยแต่ว่าบ้านของคุณยายน่าจะไม่มียักษ์หรอกมั้งคุณยายก็ตัวใหญ่แล้ว เออ วิ่งวิ่งเอ้ยเสียงอะไรเอ่ยเสียงอะไรเอ่ยชึบชึบกระโดดถึงไหมถึงไหมเฮ้ยถึงถึงถึงพอดีเลยนะครับพอดีพอดีชึบเย้ตอนนี้พี่เอลลี่ก็มาที่จุดสูงสุดของบ้านคุณยายแล้วนะครับทุกคนโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เอลลี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย โดดลงไปเลยโผล่ไหนละเนี่ยอาเจอโผล่ไหนเอ่ยโผล่ที่ บ้านของคุณยายนะฮะ